หลายคนที่ครูคุยด้วยนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกสงสัยในคุณค่าของตัวเองค่ะ อย่างเช่นสามีนั้นหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับกิ๊กกับชู้นะคะ กับภรรยาน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ทิ้งลูกทิ้งเมียไป ด้วยความหลงผิดด้วย midlife crisis ด้วยการถูกหลอกหลงให้หลงรัก เป็นปมในวัยเด็กหรือก็แล้วแต่มันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ได้ส่งผลต่อคุณค่าที่แท้จริงของเรา แต่ผู้หญิงเหล่านี้นะคะ ภรรยาผู้แสนดีเหล่านี้ ก็มักจะสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่า เรามันไม่ดีพอหรือว่ายังไงทำไมเขาถึงทิ้งเราไปนะ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ คนที่ทรยศ คนที่ผิดศีลข้อ 3 เขาชอบปีนต้นงิ้ว เขาชอบแช่ออนเซ็นในกระทะทองแดง ศีลเขาเป็นแบบนั้น เขาไปเจอคนที่ศีลเสมอกับเขา ผีเน่าไปเจอกับโรงผุ เกี่ยวกับคุณค่าเราไหม ไม่เกี่ยว แต่หลายคนก็ยังไม่อยากเชื่อครูอยู่ดี เพราะรู้สึกว่าก็เขาทิ้งหนู หนูก็รู้สึกไร้ค่า เพราะฉะนั้นครูก็จะเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับคุณค่านะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันในหมู่นักศึกษามหาลัยศิลปากร เมื่ออันนี้ครูได้ยินมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วค่ะ เขาว่าเป็นเรื่องจริง อาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติ คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนะ แต่ตอนนี้เป็น แต่ตอนนั้นเขาเป็นนักวาดภาพอันดับต้นๆของประเทศและที่สำคัญ ภาพวาดของเขามีราคาหลัก 6 หลัก 7 หลัก ไม่ใช่ภาพกิ๊กๆก๊อกๆนะคะ หลักแสนหลักล้าน เงินแสนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว นี่เป็นเรื่องเล่าประมาณ 20-30 ปีที่แล้วอะเงินแสนตอนนั้นเยอะมากค่ะแกเป็นศิลปินระดับนั้น แล้วแกนะ ก็เดินทางขึ้นไปทางเหนือ ขึ้นไปอยู่บนดอยไปแบบเหมือนนะ คนติดๆอะติดๆไปวาดภาพไปหาเพื่อนหาอะไรไปเที่ยวพักผ่อน แล้วแกก็สั่งไวตามินนะคะ ไปเลี้ยงเพื่อนๆเลี้ยงอะไรเงี้ยนะไปสั่งทุกวันทุกวันทุกวันแกก็ไปวาดภาพไปวาดภาพ เสร็จตอนแกกลับขากลับลงมา แกเดินไปที่ร้านขายของชำร้านนี้นะ แกก็นึกขึ้นได้ว่า แกไม่ได้เอากระเป๋าตังไป คือสมัยก่อนมันไม่มีสแกนจ่าย มันไม่มี ATM มันไม่มีอะไร มันต้องใช้เงินสดใช่ไหม แกลงมาที่ร้านนะ แล้วแกก็ไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์มา แกก็คงขี้เกียจกลับเข้าไปที่พักเพื่อจะเอากระเป๋าตังค์มาจ่ายใช่ไหม แกเป็นศิลปินน่ะ ศิลปินก็ไม่คิดเรื่องกำไรขาดทุน แกก็คิดแบบขี้เล่น แกก็เกิดตลกขึ้นมา แกก็บอกกับคนขายเจ้าของร้านเนี่ยนะ บอกว่า เอางี้ ค่าไวตามินเนี่ย เดี๋ยวผมจ่ายเป็นภาพวาดแล้วกัน แกก็เลยเอาผลงานของแกนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผลงานมาไปเอาผลงานเอามาให้แก คือตอนแรกแกจะจ่ายเป็นเงินแต่คิดในใจ แกอยากจะทิ้งอะไรแกคงอาจจะอยากจะทิ้งภาพวาดในที่ร้านนั้นเป็นที่ระลึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราไม่รู้ความคิดแกนะ แกบอกกับเจ้าของร้านว่า ขอจ่ายเป็นภาพวาด เจ้าของร้านไม่พอใจค่ะ อะไรเอาภาพอะไรมา จะเอาค่าไวตามิน เงินสดเท่านั้นไม่เอาเป็นอย่างอื่นต้องการแค่เงินสดภาพเพิ่มอะไรฉันไม่เอา นี่คือเรื่องเล่าที่ฮามากในวงการศิลปะภาพวาดในวงการในนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรเขาเอามาเล่ากันไงนานมากแล้วเรื่องเก่าอ่ะ แกบอกว่า คนขายร้านชำอ่ะแกบอกว่าแกจะเอาแต่เงินแกไม่เอาภาพวาด เป็นตำนานจนถึงทุกวันเนี้ย เขาเล่าต่อกันมานะคะ คือพอลงมาแกลงมากลับกรุงเทพนะคะเขาก็มาเล่าให้นักศึกษาฟังให้เพื่อนๆฟังว่าเฮ้ย มีคนปฏิเสธภาพวาดของแก ที่ราคาเป็นแสน คนที่ปฏิเสธคือเจ้าของร้านชำใช่ไหม ครูไม่รู้หรอกนะเรื่องนี้ไม่ได้รู้ลึกมากว่าเจ้าของร้านชำคนนั้นนะ เขารู้หรือเปล่า เขารู้หรือเปล่าถ้าเขารู้คงขับรถตามลงมาแทบไม่ทันแต่มันคงสายไปแล้วแหละเขารู้หรือเปล่าว่าภาพวาดที่อาจารย์บอกว่าจะเอาอันเนี้ยเอาภาพเนี้ยจ่ายแทนค่าไวตามินมีมูลค่าเท่าไหร่ เขาไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่ผิดด้วยที่เขาไม่รู้ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในวงการ ไม่ได้อยู่ในวงการภาพวาดเขาไม่รู้ว่าภาพมันเป็นแสน ไวตามินแค่กี่ขวดกี่ตังเอง ถามว่าเขาโง่เปล่า เขาไม่อยู่ในวงการเนี่ยเขามีสิทธิ์ไม่รู้ไง เขาอาจจะไม่ได้โง่แต่เขาพลาด แต่คนที่อยู่ในวงการจะรู้สึกว่า แต่นี่ทำไมโง่อย่างนี้ภาพเป็นแสนทำไมไม่เอาอาจารย์อุตส่าห์ลดตัวปกติภาพนี้อาจารย์ไปขายคนอื่นต้องได้เป็นแสนแกจะเอามาจ่ายค่าวิตามินทำไมไม่เอาทำไมโง่จัง นี่ไง เข้าใจไหม การที่สามีไม่เห็นคุณค่าของเราไปอยู่กับเมียน้อย ที่เป็นผู้หญิงไม่ดี เป็นผู้หญิงบางคนเป็นผู้หญิงที่แบบผ่าน เคยเป็นเมียเก็บของคนนั้นคนนี้เคยเป็น ไซด์ไลน์เคยขายบริการอะไรเขาไปเลือกแบบนั้นไง แล้วคนรอบตัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็บอกว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย เมียเธอดีขนาดนี้ทำไมทำอย่างนี้กับเมียเธอทำไมอย่างนี้ เห็นไหมว่า เราเนี่ย คุณค่าของเราเนี่ย คนรอบตัวก็ยังเห็น ถูกไหม สามีเราเนี่ย เขาก็เหมือนคนขายของชำคนนั้นน่ะ นึกออกไหม ตาไม่ถึง ไม่ฉลาด อยู่กับเราจนชิน จนไม่รู้ว่าเราเป็นเจมส์ เราเป็นเพชร เราเป็นของดี เราเป็นผู้หญิงที่รักเขามากที่สุด ครูบอกเลยนะว่าศรีภรรยาเนี่ย ครูบอกในเกือบทุกคลิปว่าผู้หญิงศรีภรรยาที่แต่งงานกันที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเป็นเวลานานเนี่ย คือผู้หญิงที่รักคนคนหนึ่ง รักสามีรักผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย มากที่สุดรองจากแม่ของผู้ชายคนนั้น การที่ผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาแล้วพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รักเขามากขนาดนี้ ดูแลเขาเอาใจใส่เขาเคียงบ่าเคียงไหล่อยู่ด้วยยามลำบาก เขาไม่รู้หรอกว่าเขาโชคดีแค่ไหน ตัดภาพไปที่ภรรยาน้อย ตัดภาพไปที่กิ๊ก ตัดภาพไปที่สายสูบ มันมาตอนเขามีเงิน มาสูบมาหลอก เขาโง่ไหม เขาโง่ แต่เขารู้ตัวไหม ไม่รู้ตัว เหมือนกับอาแปะขายของชำที่ไม่รู้ตัวว่าเขาปฏิเสธภาพราคาเป็นแสน เขาไม่รู้ว่าภาพมันราคามากกว่าวิตามินเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้ แต่เขาพลาด ไม่ใช่เราพลาด ไม่ใช่แบบอาจารย์ศิลปินกลับมาแล้วมานั่งเสียเซลล์ โอ้ทำไมไม่เอาภาพฉัน ทำไมภาพฉันราคาถูกกว่าวิตามิน เขาไม่ทำอย่างนั้น เพราะเขารู้ไง เข้าใจไหม อาจารย์ท่านนี้เขารู้ไงว่าภาพเขาราคาเท่าไหร่ไง เขาไม่ได้มานั่งน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจว่าโอ้โหอาแปะเห็นภาพฉันถูกกว่าวิตามินอีกเหรออะไรไม่ เขาไม่คร่ำครวญ คนที่เห็นคุณค่าของตัวเองเขาไม่คร่ำครวญ เขากลับมารู้ไหมว่าเขาหัวเราะ แล้วเขาก็เล่ากันทั้งมหาลัย เล่ากันในหมู่วงการศิลปินด้วยกัน เฮ้ยมีคนปฏิเสธภาพฉันว่ะ เขาจะเอาค่าวิตามินเขาไม่เอาภาพฉันว่ะ แล้วเขาก็ขำ หัวเราะ แล้วเขาเล่าให้ใครฟัง มันเป็นตำนานเล่าต่อๆกันมา ครูฟังครูก็ยังขำ แล้วทุกคนก็แอบจะคิด ทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าเจ้าของร้านชำมันโง่ไงนึกออกไหม สมมุติคิดเล่นๆนะว่าเจ้าของร้านนั้นมารู้ทีหลังว่าภาพเนี้ยราคาเป็นแสนน่ะ แกคงยั่วตัวเองจนตายอ่ะ แกคงโมโหอ่ะทำไมตอนนั้นไม่รับไว้ คือเขาไม่รับไว้ เขาจะเอาค่าวิตามิน ในสุดอาจารย์ก็เลยแบบไปถามคนนู้นคนนี้เอาเงินมาจ่ายให้เขาจนได้ เขาพลาดเขาปฏิเสธเอง คืออาจารย์อ่ะ เขาไม่ใช่นักการค้าไง เขาเป็นศิลปินไง ศิลปินก็แบบอยากเล่นอะไรขำๆ อยากทำอะไรแบบศิลปินทำอ่ะ ถ้าเป็นนักการค้าเป็นเซลล์ คนขายของชำคนนี้ไม่มีทางได้ข้อเสนอนี้เด็ดขาด ไม่มีใครมาอย่างนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันของซื้อของขายแล้วของแพง นะคะ การที่สามีเราเดินออกจากชีวิตเราไปคว้าคนที่ผิดศีลข้อ3เขาคือคนโง่ เขาคือคนพลาด ส่วนเขาจะคลานกลับมาหรือไม่ เขาจะตระหนักรู้สำเนียกเมื่อไหร่ อีกปี 2 ปี 3 ปี เราไม่ต้องรอสิ เราไม่ต้องคร่ำครวญสิ เราไปใช้ชีวิตของเรา ดูแลลูกให้ดี ดูแลสุขภาพให้ดี ให้เราเป็นคนร่าเริง ให้เราเป็นคนแข็งแรง ให้เรามีเป้าหมายในชีวิต ให้เราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข ไม่ใช่ปล่อยให้คนคนหนึ่งที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา เขาไม่ได้เดินออกไปอย่างเดียวนะ เขายังเอาความสุขในบ้านออกไปด้วย หลายคนพอสามีนอกใจ สามีมีเมียน้อย สามีหนีออกไปปั๊บ บ้านไม่มีรอยยิ้มและไม่มีเสียงหัวเราะอีกเลย หลายบ้านเป็นแบบนี้ พอ หยุด หยุดให้คนคนนี้ คนโง่ๆคนนี้เอาความสุขไป สิ่งที่ครูทำนะ ที่ผ่านมานะ คนที่จองเวลาครูมานะ ครูจับสะกดจิตหมดเลย สะกดจิต แก้ปม นะ เรียกว่าเป็นการทำสติบำบัด แก้ปมสะกดจิต ฝึกหายใจ สมาธิปรับคลื่นสมองทุกอย่าง แล้วก็ให้เขาหาจุดแข็งจุดอ่อน ใน คือไล่ประวัติมาเลยนะ จุดอ่อนคืออะไร เพื่อเอามาปรับปรุง จุดแข็งคืออะไร เพื่อเอามาขยาย เฮ้ย คุณเก่งทางด้านนี้นี่ คุณทำอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้นี่ คุณไปโฟกัสตรงนี้ คุณไปโรงเรียนตรงนี้ คุณขยายชีวิตของตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น เหมือนกับที่อาจารย์เจ้าของภาพวาดนั้นน่ะ แกไม่ได้ลงมาจากเขาแล้วแกคร่ำครวญต่อไปนี้ฉันจะไม่วาดภาพอีกแล้ว เพราะว่าไม่มีใครเห็นค่าฉัน ภาพฉันถูกเอาไว้แต่มิฉันจะไม่วาดภาพอีกแล้ว ฉันเศร้าเลยค่ะ ไม่ แกลงมาแกก็วาดภาพขายต่อไปค่ะ และปัจจุบันภาพของแกก็ราคาหลักล้านแล้วค่ะ และเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เล่ากันต่อไป ต่อไป ต่อไป นะคะ ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ ใครไม่เห็นค่าไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้คนที่ผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวมีความ สัตย์ซื่อ นะคะ บูชาความรักมาโดยตลอด ของมีค่ายังไงก็คือของมีค่า ผู้หญิงที่บูชาความรักเนี่ยคือของมีค่ารู้ป่ะ คนรักเดียวใจเดียวสมัยนี้มันหายากมาก เราเนี่ยคือภาพวาดภาพนั้น คือของหายาก คือ rare item ต้องคนที่ตามหารักแท้เท่านั้นเขาถึงจะเข้าใจ เขาถึงจะเห็นค่าของเรา คนที่อยู่ในวงการน่ะเขาถึงจะเห็น เพราะฉะนั้นการที่คนโง่ๆคนนึงเดินออกไปปล่อยมันไปค่ะ มันพลาดแค่นั้นเองนะ ถ้าต้องการ move on ต้องการกำลังใจ คุยกันสดๆ เปิดไพ่ สะกดจิต ดนตรีบำบัด แก้ปม และมาหาวิธี move on กันนะคะ สามารถแอดไลน์มานะคะ จองเวลากับครูได้ที่ 089 7 456 111 นะคะ